สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
วันนี้ก็จะพาทุกคนมาดูบรรยากาศตอนเย็นกันค่ะ
เย็นวันนี้มานะคะ แม่ก็จะมาประดับสวนการไปสั่งซื้อต้นไม้มาทั้งไปเลือกซื้อเองและสั่งมาทางออนไลน์
ค่ะ คลิปนี้ถ่ายไว้ตั้งแต่เดือนกุมภาหรือว่าต้นเดือนกุมภาเลยค่ะ
เป็นคลิปช่วงแรกๆเลยค่ะ ที่แม่จ๋าทำการประดับสวนเป็นคลิปสุดท้ายที่ถ่ายในอดีตแล้วนะคะพรุ่งนี้ก็จะได้ดูคลิปปัจจุบันแล้วค่ะ
คลิปนี้ก็จะ อันนี้ก็จะเป็นตุ๊กตาปั้นนะคะ ซื้อมานะคะ แม่สั่งซื้อมาลอยไว้เหมือนกับหนวดฤาษีและต้นไม้ต่างๆ
ก็จะเอามาค่ะ
ประดับเลยค่ะงามนะคะ
เพื่อความสวย
มีเรื่องจะเล่าให้ฟังนะคะ ตอนนี้ก็มีแบบว่าต้นส้ม ต้นส้มที่เป็นส้มแบบซื้อมาประดับนะคะ
ต้นของปลอม
หรือต้นแอปเปิลแบบว่า feel ที่แบบซื้อมาประดับแล้วเอามาตั้งใส่กระถางไว้
ปลูกไว้
มันก็เป็นต้นไม้ละค่ะ แต่ว่ามีลูกไม้ปลอมด้วย
ใครเดินไปเดินมาผ่านไปผ่านมาก็มาบอกว่าของจริงหรือเปล่าเนี่ยนึกว่าของจริงนี่ก็เกือบจะเก็บกินแล้วคล้ายของจริงมากๆได้บ่ได้เด้อซื้อมาแพงอยู่เด้อพาทุกคนมาดูบรรยากาศวันนี้นะคะ
ถ้าไม่ถาม เพราะว่ามัน บ่ อันนี้
บรรยากาศวันนี้เขาบอกว่าเหมือนอากาศ สามสิบหก เลย สามสิบสาม
ร้อนมาก
วันนี้ ดูสิคะร้อนมากเหมือนฝนจะตกแต่มันก็ไม่ตกนะคะ
มันมาก
แล้ววันก่อนก็เล่าให้ฟังว่าฝนมันตกอยู่ แต่ว่ามันก็ตกแค่แบบไม่ชุ่มชื้นอะไปปล่อยค่ะเข้าหน้าร้อนแล้วก็จะเป็นประมาณนี้จะสงกรานต์เดือนเมษาน่าจะร้อนกว่านี้นะคะคาดล้างเมื่อกี้ให้ทุกคนดูเองนะ
เรื่องปกติ แล้ว ว่า
อันนี้ดูโบเป็นโง่ละเอียดต่างๆมันเช็คเองนะคะขนาดนี้ต้องตำส้มตำกินแล้วค่ะนะคะ
รายละเอียด คะ บ้า
ต้องกินส้มตำบ่อยๆมาก เพราะว่าเป็นเมนูโปรดและต้องกินกับขนมจีนเท่านั้นบอกเลยฟินมากว่ามีน้ำปลาร้าเมนูมีกุ้งอะไรประมาณนี้ชอบกินมากเลยนะคะ
เมนูที่
นี่พ่อจ๋าจะชดให้ดู
อากาศก็ยิ่งร้อนส้มตำก็เผ็ดกินเข้าไปคือแสบปากมาอัปเดตกรงหนูกันค่ะ
ค่ะ
อันนี้ย้ำนะคะ เป็นช่วงแรกๆที่ว่าถ่ายคลิปประมาณเดือนกุมภาพันธ์ดังนั้นก็เป็นช่วงแรกๆที่เลี้ยงหนูนะคะ
ตอนประมาณ
ก็เลี้ยงหนูใส่ถังได้ประมาณเดือนค่ะได้ประมาณ
ถึงหนึ่ง
หนึ่งถึงสอง อาทิตย์แล้วทีนี้พ่อก็จะมาเริ่มทำกรงพรุ่งนี้จะถ่ายคลิปกรงหนูให้ดูนะคะ
ค่ะ
วันนี้มาเข้าครัวกันค่ะ
คะ
วันนี้จะพาทุกคนไปทำเมนูยำนะคะโปรดประจำบ้านค่ะทำกี่ครั้งก็อร่อยและกลับมาดูคลิปกี่ครั้งก็อยากกินแวะไปเข้าครัวก่อนนะคะ
นะคะ ต้อง
ไปทำกินพร้อมกันค่ะ
วัตถุดิบ
อุปกรณ์ก็เตรียมไม่ยากเลยนะคะหั่นลูกชิ้นหั่นวัตถุดิบต่างๆ
หมูยอ
ที่เราจะต้องใช้อะไรนะคะ
หั่นผักหั่น
แล้วก็แกะกุ้งอะไรให้เรียบนี้จะทำเป็นยำสองรสนะคะยำสองแบบว่าสองจะมีทั้งยำมาม่าแล้วก็ยำวุ้นเส้นก็ปิดเทอมแล้วค่ะ
วันร้อย ก็อย่าง ช่วงนี้ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหนูและโรงเรียนน้องก็เพิ่งปิดไปเมื่อวานค่ะ ก็ปิดแล้วเทอมแล้วนะคะ
อันก็ปิด
ดังนั้นช่วงนี้ก็จะถ่ายคลิปทั้งน้องและหลานให้ดูบ่อยๆค่ะห่วงตากับยายนะคะ
ไม่ต้อง
ตากับยายก็จะมาช่วงปิดเทอมนี่แหละค่ะทางนี้ปิดช้าแล้วนะ
แต่หนูว่า
ทางบ้านยายปิดช้าอีกค่ะ การ์ตูนที่ว่ามาวันนั้นนะคะ เป็นหลานยายนางยังไม่ปิดเทอมค่ะ
เขายังเลน
เขาจะปิดประมาณวันที่ ยี่สิบห้า ก็อาทิตย์หน้าก็อาจจะมาช้าแม่ก็อาจจะมาเดือนเมษาเลยค่ะเดี๋ยวทุกคนจะได้ดูคลิปตากับยายนะคะ
ดังนั้นเลยค่ะ ดังนั้น
ถ้าตากับยายตอนนี้ไม่ได้ไปเลี้ยงวัวตั้งแต่หลังปีใหม่มาเลยฟิลมากใช่ไหมว่าทำไมไม่ไปเลี้ยงวัวแล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะกลับไปเลี้ยงวัวแล้วค่ะ
และมา พอค่ะ เร็ว
ต้องกลับไปลำบากเหมือนเดิมแล้วกินไม่หยุดค่ะทำอาหารกินทุกวันโดยเฉพาะอาหารเย็นชอบทำกับข้าวไหมไม่ไม่ชอบบางครั้งก็เป็นแม่ทำพ่อทำไม่เชื่อก็สามารถไปดูคลิปเก่าได้นะคะเพิ่งลงคลิปไปแล้วก็เป็นคลิปรีวิวไลฟ์สไตล์ตอนอยู่บ้านเหมือนคลิป
เพิ่มเติมคือ ถามว่า หนูก็ทำบ้าง ที่เมื่อวาน จะเป็น
คิว แอนด์ เอ ไลฟ์สไตล์อยู่บ้านช่วงปิดเทอมถามที่ถามว่าชอบทำอาหารไหมก็ตอบไปแบบตรงเลยค่ะตรงกันไปดูได้นะคะสนุกมากติดอาหารเผ็ดมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นส้มตำยำอื่นๆที่ว่ามีรสชาติจัดก็ชอบกินมาม่าเผ็ดเกาหลีเหมือนกับหนูเลยนะคะกินไม่ได้แต่พอมีกุ้งมีอะไรน้องก็หัดกินบ่อยๆมันก็เลยกินได้ก็น่าจะเคยได้ยินว่าหนูก็เคยพูดว่าด้วยนะคะพอดีว่ามีเสียงรบกวนจากบ้านเราไม่ได้มีห้องเก็บเสียงหรือว่าอะไรนะคะคือนั่งอยู่ไหนทำงานอยู่ร้านนั่งอยู่ไหนนอนอยู่ไหนก็พากแบบนั้นเลยค่ะในชุมชนนะคะก็ไม่สามารถห้ามเสียงนู่นนี่นั่นได้นะคะก็ต้องพากไปแบบนี้เลยค่ะมีห้องเก็บเสียงหรืออะไรแล้วนะคะก็จะพยายามทำคลิปออกมาให้ดีกว่านี้ซีเรียสนะคะก็เป็นตัวของตัวเองก็มีเสียงรบกวนบ้างก็เป็นธรรมชาติค่ะสดมากนะคะแต่ว่ามันก็อาจจะไม่พร้อมเพราะว่ามันก็มีเสียงรบกวนแล้วก็ชินกับการพากย์เสียงไปแล้วสดนะคะก็ไม่ยากต่อการตัดต่อและอีกอย่างก็สามารถพูดสดได้ยาวด้วยนะคะเพราะว่าไม่ได้สปีดถ้าว่างๆก็จะพยายามทำคลิปสดแล้วก็ปนกับคลิปพากย์ด้วยค่ะ
มีคำถาม กันค่ะ บ้านหนูคือ และเมนู และน้องค่ะ ตอนเด็กๆคือคะ และทุกคนค่ะ ขออภัย เนื่องจาก เราก็อยู่ แต่ถ้าตอนไหน แต่ก็ไม่ต้องซี ก็อยากจะทำคลิป การทำคลิป คลิปก็ แต่ว่าถ้า และอีกอย่างก็คือไม่สามารถไปพากในห้องน้ำได้นะคะเห็นบางคนเขาก็ไปพากในห้องน้ำ
คือห้องแล้วก็ห้องน้ำแต่ละบ้านมันก็ไม่เหมือนกันก็คือฝาผนังอะไรมันก็ไม่เหมือนกันเนาะขนาดห้องอะไรก็ไม่เหมือนกันบางห้องน้ำก็คือมันก็พากได้ปกติเหมือนอยู่ในห้องธรรมดาก็คือเวลาเข้าไปแล้วเวลาเราพูดมันก็จะมีเสียงแบบก้องก้องแบบว่าย้อนกลับที่ว่าเราเข้าไปอยู่ในโอ่งแล้วปิดฝาโอ่งแล้วทีนี้ก็พูดมันก็จะมีเสียงก้องประมาณนี้มันก็จะไม่สามารถพากได้นะคะดังนั้นก็ต้องพากอยู่ในห้องนอนไม่นั้นก็อยู่ข้างไม่ค่อยชอบตอนพากอยู่ในห้องนอนค่ะเวลาตื่นขึ้นมาหรือว่ากว่าจะนอนมันก็จะไม่ค่อยมีอารมณ์ที่จะขึ้นมาอาการเราก็ยังจะไม่สดชื่นนะคะเราก็ต้องมาพากเสียงแล้วทีนี้เสียงมันก็จะดูแบบแหบๆอยู่แบบว่าเหมือนอะไรคาคอคลิปในอดีตนะคะส่วนพรุ่งนี้ก็จะลงคลิปเป็นปัจจุบันและคลิปที่เป็นปัจจุบันก็ไม่ใช่คลิปดองนะคะถ่ายวันต่อวันเลยค่ะถ่ายวันนี้ลงวันนี้ถ่ายตอนเช้าลงตอนเย็นประมาณนี้ค่ะเรื่อยเลยนะคะไม่ต้องท้อหรือว่าซีเรียสค่ะเพราะว่าหนูก็หยุดทำทำหยุดไปหยุดมาหลายรอบนะคะคนก็หัดมาทำคลิปทำนู่นทำนี่สร้างรายได้กันเยอะไม่แปลกที่เราจะไม่มีคนดูหรือว่ายอดวิวน้อยนะคะซีเรียสนะคะว่าจะมีคนชอบหรือไม่ชอบไม่ชอบก็เลื่อนผ่านชอบก็ดูค่ะจะไม่ชินหน่อยนะคะอาจจะมีเรื่องต่างๆเพราะว่าเราก็ไม่เคยทำอะไรแบบนี้ไปเรื่อยๆหรือว่าเวลาผ่านไปนะคะเหมือนกับคำว่าเวลาช่วยเยียวยาทุกเกิดการชินในตัวแล้วค่ะดังนั้นเราก็ชิลๆไม่ได้กังวลอะไรนะคะก่อนหนูก็ไม่ชอบถ่ายคลิปหรือทำคลิปนะคะแต่ว่าชอบดูคนอื่นกล้าก็เพราะว่าปัญหาหลักก็คือการอายการกลัวว่าคนอื่นจะว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะคะเองทั้งนั้นเลยสุดท้ายมันก็ไม่มีอะไรค่ะก็ทำคลิปไปลงคนอื่นก็ไม่แตกต่างอะไรจากเราค่ะเขาก็ทำคลิปลงคนทำคลิปเป็นล้านๆคนคนที่มันจะขึ้นฟีดเขามันก็ยากนะคะแต่ว่าทำไปเเรื่อยๆ
ดังนั้นห้องน้ำ บ้านหนูค่ะ เหมือนกับมา ดังนั้นค่ะ แต่ก็นอก และตื่นค่ะ อันนี้ก็จะเป็น จะเป็นคลิปที่ถ่าย เช่น คลิปไปเรื่อยๆใหม่นี้และ ดังนั้นค่ะ ไม่ต้อง เริ่มแรกเราก็อาจ พอทำนี้ ก็อย่าง แต่ว่าแต่ก่อน นี่ไม่ ที่จริงก็คือเราคิดไป ว่าเราไปดูคน คนไม่กี่
เราทำบ่อยๆ มันก็จะเปิดการมองเห็นค่ะว่าเราปลูกผักปลูกหญ้าปลูกข้าววันนี้ก็ไม่ได้กินพรุ่งนี้หรอกค่ะ
กับคำ
มันก็ต้องใช้เวลาเป็นเดือนเป็นปีหลายสัปดาห์เหมือนกันใจให้คนที่ทำคลิปเหมือนกับหนูนะคะและการทำงานต่างๆนะคะ
อยากจะเป็นกำลัง วงการ
ถ้าเราไม่มีใจรักนะคะทำไปแป๊บเดียวก็ท้อไปมันไม่ได้เงินไม่ได้นั้นไม่ได้นี่เราก็ท้อแล้วแล้วก็เลิกทำค่ะ
เรียนทำค่ะ ถ้าเรามีใจรัก
มันนะคะ เราไม่ได้ซีเรียสเรื่องเงินหรือว่าอะไรเลยค่ะ เราทำไปเรื่อยๆเพราะเราชอบเพลินเลยนะคะ
พูดซับมัน
จนลืมไปว่าคลิปถึงไหนแล้ว แต่ว่าก็เคยถ่ายคลิปแนวนี้หลายครั้งแล้วค่ะ สามารถไปดูได้ทั้ง YouTube เพจนะคะทำยำสองรสเลยค่ะ
และ วันนี้
ทำกินเองแบบครอบครัวโดยแม่จ๋าเป็นคนทำวุ้นเส้นแล้วก็ยำมาม่าเลยค่ะ
ทำยำ
เครื่องเยอะๆเน้นๆเหมือนกันนะคะ น้ำยำรสเดียวกันค่ะ แต่แค่เปลี่ยนแค่จากอีกเส้นคะทุกคนบ้านนี้กินกุ้งจนตัวงอจะเป็นฝาแฝดเหมือนกุ้งแล้วความรู้ใหม่นะคะ
เส้นเป็นอีกเส้น และมีอีกความ
ที่จะมอบให้ทุกคนค่ะ อาจจะเป็นความรู้ที่รู้บ้างหรือไม่รู้ก็แล้วแต่คนนะคะ
ก็คือนะคะ
หัวหอมนี่ช่วยในการแบบว่าใครที่เป็นหวัดนะคะ
ใครที่
มีหวัดนะคะ มีน้ำมูกคัดจมูกหายใจไม่ค่อยออกนะคะ เห็นไหมที่เขาเอาหอมแดงแล้วก็ไปลมควันแบบนั้นเลยค่ะก็มีสรรพคุณค่ะ
หัวหอมใหญ่
ไม่ได้รักษาโรคได้นะคะ แต่แบบว่าช่วยบรรเทาได้เป็นเมนูที่คนแบบว่าเป็นหวัดคัดจมูกกินได้ค่ะเป็นเมนูเหมือนแบบว่ามีประโยชน์นะคะก็คืออร่อยค่ะ
ก็จะเป็น ที่แน่ๆ
บอกคำเดียวว่าอร่อยมาก็มากินแล้วค่ะ
พอเลิกงาน
กินแล้วก็ไปนอนก็ให้มันรู้ไป
ไปอ้วน นี่ก็เป็น
อีกเมนูโปรดประจำบ้านเลยนะคะ ที่ขอยกนิ้วให้เลยอร่อยมากน้ำลายไหลนะคะ
แล้วก็น้ำ
อยากไปกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
นี้เลย
บ๊ายบายค่ะ